ใครที่อยากได้นาฬิกาที่ได้ความหรูสปอร์ตนะครับ แนะนำ PLAYBOY 3076 เรือนนี้เลย รุ่นนี้นะทุกคนจะเป็นหน้าปัดทีวีนะครับ มีความหรูมีความสปอร์ตบอกเลยว่าขึ้นข้อคือดูดีมากๆ แถมวันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นนะ ปกติรุ่นนี้เปิดตัวเกือบ 2,000 นะครับ วันนี้เหลือแค่ 1 แบงค์เทามีทอน แล้วมั่นใจได้เลยทุกคนรุ่นนี้เป็นของแท้ประกันจากมอให้ 3 ปีเวลาที่เพื่อนๆสั่งไปนะครับ จะได้กล่องหนังสุดหรูหราแบบนี้ไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าซื้อเป็นของฝากของขวัญให้คนพิเศษได้เลย แล้วภายในกล่องนะทุกคนมีการ์ดรับประกันให้มีคู่มือให้มีป้ายแท็กไปให้นะครับ และมีหมอนหนังนุ่มๆไปให้ด้วย ดูกันใกล้ๆนะครับ รุ่นนี้หน้าปัดรวมเม็ดมะยมอยู่ที่ 44 มิลเป็นยูนิเซ็กนะครับ ใส่ได้ทั้งชายและหญิง กระจก hard เหล็กกันรอยกันกระแทกได้ครับ เข็มหลักชั่วโมงมีพรายน้ำให้นะ ดูเวลาได้ในที่มืดรุ่นนี้กันน้ำลึก 30 เมตร ส่วนฟังก์ชัน chronograph 3 จุดตรงนี้นะครับ ใช้งานได้จริงจับเวลาได้ ตัวเรือนเขาจะเป็นสแตนเลสสตีลนะครับ ไม่ดำไม่ลอกสายซิลิโคนนิ่มทุกคนใส่แล้วไม่ระคายเคืองผิวไม่บาดผิว เวลาขึ้นข้อขึ้นมือนะทุกคนอย่างที่บอกมันดูดีมากๆครับ ใส่เที่ยวได้ใส่เล่นได้ใส่ทำงานได้ รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ บอกเลยแจ่มๆทั้งนั้น แถมวันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นแต่บอกไว้ก่อนนะ ทุกคนมีมาไม่เยอะผมปักตะกร้าให้แล้วไปจิ้มเลือกสีกันได้เลย